สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่จะพาเที่ยว สวนกาแฟที่ ไร่เทพเสด็จนะครับ เป็นวิดีโอที่ถ่ายไว้เมื่อปลายปี 2019 นะครับธันวาเป็นช่วงปีใหม่พอดี 2019-2020 นะครับเป็นวิดีโอเก่าเพิ่งได้เอามาตัดต่อ นะครับ ก็จะไม่ค่อยใส่แมสกัน อันนี้เป็นทางเดินไปนะครับนี่เป็นไร่อยู่ในหุบเขาเลยครับ ร่มรื่นมากมี พญาเสือโคร่งด้วยนะครับ มีไม้ ปลูกไม้สูงไว้บังแดดให้กาแฟนะครับเป็นหุบเขานะครับอยู่ในหุบ อยู่รอยต่อระหว่างลำปางกับเชียงใหม่นะครับ ร่มรื่นมากนี่ต้นกาแฟ ปลูกกันมาหลายปีแล้วสูงมาก สูงใหญ่เชียว อันนี้เป็นกำลังเก็บนะครับ กำลังเก็บต้นกาแฟที่สุกต้นนี้สุกเยอะเลย มันโน้มลงมา จะเก็บง่ายหน่อยหนึ่ง แต่ประเด็นก็คือเราต้องเก็บ เฉพาะเมล็ดสุกนะครับ เมล็ดที่มันแดงทั้งผลเท่านั้น ถึงจะได้รสชาติที่หวานหอมดีที่สุด กิ่งนี้มันจะเยอะหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันจะสุกไม่หมดนะครับสังเกตดูมันจะสุก ไม่ได้สุกทุกลูกนะครับมันจะมีเมล็ดที่มันเขียวๆอยู่นะครับเราจะเลือก ความยากมันจะอยู่ที่การเก็บเมล็ดที่มัน เฉพาะเมล็ดที่มันแดงนะครับมันจะเก็บยากหน่อยนะครับ อันนี้ก็บางเมล็ดมันก็ดำๆนะครับเราจะไม่เก็บ เราจะเก็บเมล็ดที่มันแดงสุกดีนี่บางเม็ดก็ไม่ค่อยสุกเท่าไหร่ อันนี้ช่วยกันเก็บอันนี้มันโน้มลงมาเองนะครับมันโน้มลงมากับแดด เอาจริงต้นนี้มันดูไม่ค่อยสมบูรณ์ครับมันดู ไม่ชุ่มชื้นเท่าไหร่มันออกผลเป็นต้นมันจะโทรมนะครับดูทางลาดดูทางครับมันจะเก็บยากครับประเทศไทย มันจะยืนลำบากครับตอนเก็บ ต้องทรงตัวดีๆส่วนก้านนี้นี่คือแบบสมบูรณ์ครับ สุกเกือบ ทุกผลในก้านนี้เลยอันนี้จะเก็บง่าย อันนี้ก่อนเก็บผมก็ถ่ายไว้ ก็จะเก็บกันเกือบทุกผลเลยนะครับ มันก็จะมีบางผลที่เขียวๆแล้วก็จะเว้นมันไว้ให้มันสุกมาเก็บทีหลัง นะครับ ต้นกาแฟเต็มไปหมด ต้นนี้ก็สุกบ้างครับ อันนี้สุกบ้างไม่สุกบ้าง เก็บยากเหมือนกันครับ นี่ก็สุกเยอะนะครับ นี่ทางลาดครับ เก็บยาก ส่วนใหญ่จะเป็นทางลาดนะครับ ในหุบเขานี่มันก็จะต้องทรงตัวในการเก็บ เพราะฉะนั้น การเก็บนี่กว่าจะได้แต่ละกิโลนี่ใช้เวลานานนะครับสำหรับมือใหม่ นี่ก็จะเก็บยากหน่อยอยู่สูงนะครับ ค่อยๆเด็ดเอาแต่ผลนะครับไม่เอาก้าน ผ่านไปประมาณ3ชั่วโมงเราก็กลับนะครับ กลับขึ้นไปที่หมู่บ้านนะครับ เก็บได้ประมาณ3ชั่วโมง เหนื่อยเหมือนกัน โอเคให้ดูตรงนี้ เขามันสมบูรณ์มากครับ มี ตาน้ำออกมาจากภูเขาเลย เพราะฉะนั้นต้นไม้ก็เลยจะค่อนข้างชุ่มชื้นครับ ป่าสมบูรณ์มาก อันนี้กลับมาถึงหมู่บ้านแล้วเราก็ เอาผลกาแฟที่เก็บได้มาล้างครับ ล้างน้ำเอาสิ่ง สกปรกพวกฝุ่นพวกอะไรออกไปก่อน ทีนี้ที่เก็บออกนี่คือเม็ดลอยนะครับ เม็ดลอยนี่คือเม็ดมันไม่สมบูรณ์ข้างในมันจะมีอากาศ แล้วมันก็จะฝ่อมันจะไม่อร่อยเราจะคัดทิ้งนะครับ อันนี้เอาน้ำรอบที่1ทิ้ง เททิ้งครับ ไปก็ล้างน้ำรอบที่2รอบที่2ครับคนให้สะอาดนะครับ ก็จะมีเก็บ สุกอันนี้จะไม่สมบูรณ์นะครับ มันมี error บ้างนะครับ มีมือใหม่เก็บกัน แต่ส่วนใหญ่ก็จะแดงดีนะครับ มันจะมีตรงขั้วมันเขียวๆอยู่ครับ บางทีไม่เห็น เราไม่เห็นนะครับ เราก็จะเผลอเก็บมาด้วย ก็จะถือว่าไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ ทีนี้มาปอกเปลือกเชอร์รี่กัน อันนี้เป็นเครื่องสีเชอร์รี่นะครับ ปอกเปลือกออก เราจะเอาแต่เมล็ดของมันไปใช้งานครับ บอกแล้ว ผลเชอร์รี่มันจะออกไปข้างหลังครับ เปลือกมันจะออกไปข้างหลัง แล้วก็ ผลที่มันออกมาเนี่ย มันก็จะออกมาตามตะแกรง ตะแกรงตัวนี้ก็จะคัด 2ขนาดเหมือนกัน ข้างบนก็จะใหญ่หน่อย ข้างล่างก็จะ เป็นผลเล็กนะครับ เป็นผลเล็กหรือว่าพวกพีเบอรี่นะ อันนี้เราเก็บมาได้ไม่เยอะเท่าไหร่ก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เอามาคัดออกอีกนะครับ เม็ดลอยก็จะเป็นเมล็ดที่ ฝ่อนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คัดทิ้งครับผม เราก็จะไปตากกัน อันนี้ก็จะเป็นเราจะตากแบบเชอร์รี่แบบฮันนี่นะครับ ก็คือยังมีเมือก เมล็ดกาแฟนี่มันจะ ปอกเปลือกแล้วมันจะมีเมือกอยู่ ถ้าเราจะทำแบบวอชเราจะเอาไปสีเมือกออกก่อน หรือว่าล้างหมัก หลายคืน แต่อันนี้เราจะทำเลยก็คือ เราจะเอาไป ตากทันทีทั้งที่มีเมือก ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีเมือกเกาะอยู่ที่เมล็ดนะครับ ลื่นๆ เราจะไปตากทั้งเมือกเลย จะเป็นแบบ Honey Process นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาตากบน พื้นผ้าร่มนะครับ ถ้าตากบนซีเมนต์มันจะร้อนเกินไปนะครับ เราก็จะมาตากบนนี้ แล้วก็กลางคืนเราก็จะเก็บนะครับ อันนี้เราจะเก็บเมล็ดเชอร์รี่ที่มันติดมาก่อนนะครับ นี้เราก็เกลี่ยครับ เกลี่ยแผ่ให้มัน กระจายกัน จะได้ตากได้ ให้มันแห้งได้เสมอกันนะครับ ก็ยังมีติดอยู่ครับ เอาออก เดี๋ยวทยอยเอาออก ก็ตากแดดให้แห้งประมาณ 7-10 วันนะครับ โดยประมาณ ทีนี้เราจะมาสี แต่ว่าที่สีที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น เมล็ดของที่อื่นนะครับ อันนี้เจ้าของไร่เขาสีให้เราดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ว่ากระบวนการ สีกะลาออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง คือเมล็ดกาแฟตากแล้วเนี่ย มันจะมีเปลือกข้างนอกอีกนะครับ เหมือนข้าวเปลือก อันนี้ก็คือจะมาสีออกอีกทีหนึ่งตอน ก่อนที่เราจะ มาก่อนที่มันจะกลายเป็นสารกาแฟนะ กระบวนการสีนี่เสียงดังมากๆนะครับ เหมือนลงสีเลย ฝุ่นด้วยนะครับ อันนี้ปริมาณการสีเราน้อยนะครับ มันก็เลยจะเป็นแบบ อย่างนี้ออกมาไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ ได้มานิดหน่อย เป็นตัวอย่างนะครับ โอเค มันก็จะมีเมล็ดที่มันดำๆ หรือว่าสภาพไม่สมบูรณ์แตกหัก อยู่นะครับ เราก็คัดออกครับ นี่คัดด้วยมือ หลังจากนี้จะคัดด้วยมือเลยนะครับ อันนี้เป็นภาพ ที่ชาวบ้านเข้ามาช่วยกันคัดกาแฟนะครับ ก็คือสีแล้วก็ต้องมาคัดด้วยมือกันอีกที ของบ้านเทพเสด็จนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปบุกสวนกาแฟคลิปนี้ ทีมงาน Vector Coffee Roaster และร้านกาแฟ Garden Cafe ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมคลิปนี้นะครับ ถ้ามีอะไรก็ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ